เรื่องของการท่องเที่ยวการค้าชายแดนระหว่างไทยและมาเลเซีย ก็เป็นสิ่งที่ทั้งสองชาติร่วมกันพัฒนาให้เติบโตมากขึ้น ผ่านด่านพรมแดนสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะ ตอนนี้ทางการของทั้งสองประเทศร่วมกันสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งที่ 2 เพื่อเป็นการสร้างคู่ขนานไปกับสะพานแห่งเดิม กว่า 50 ปีที่สะพานแห่งนี้ถูกใช้ข้ามแม่น้ำโกลก และเชื่อมต่อระหว่างด่านพรมแดนไทยในอำเภอสุไหงโกลกของจังหวัดนราธิวาสกับด่านพรมแดนรันเตาปันยังประเทศมาเลเซีย ดูได้จากจำนวนของรถบรรทุกสินค้าและการเดินทางของนักท่องเที่ยวทั้งสองฝั่งเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะในวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ หรือว่าช่วงเทศกาลจะมีคนหนาแน่นมากถึงวันละ 10,000 คนทำให้เกิดความแออัดด้านการจราจร นี่กลายเป็นที่มาของการหารือและตกลงร่วมกันระหว่างไทยและมาเลเซีย เพื่อก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งที่ 2 คู่ขนานกับสะพานเดิม ใช้งบประมาณกว่า 320 ล้านบาทค่ะ โดยทั้งสองประเทศจะร่วมลงทุนสร้างสะพานร่วมกันคนละครึ่ง เพราะเชื่อว่าจะทำให้การค้าขายและการเดินทางไปมาระหว่างกันมีมากขึ้น ขยายการขนส่งสินค้าทั้งขาเข้าและขาออกจากไทยที่ได้เฉลี่ยกว่า 3,000 ล้านบาทต่อปี
นั้นเวลาที่คนเขาทะลักเข้ามาเนี่ยเรารับมือได้นะครับ วันพฤหัสเย็นเนี่ยเรารับได้สบาย แต่ว่าปัญหาจะเกิดช่วงวันเสาร์เย็นครับที่เขาเดินทางกลับ คือเราสามารถปล่อยคนของเราออกได้ปกติคนเดินทางนะครับ คนมาเลเซียเนี่ยทางเราเนี่ยให้บริการได้สบายมาก แต่พอเขาข้ามไปถึงฝั่งโน้นเนี่ยมันเหมือนคอคอดนะครับคอขวด ก็จะเกิดการจราจรติดขัดตั้งแต่ด่านฝั่งโน้นเลย และยาวจนถึงหน้าโรงแรมเกนติ้งเลยนะครับ เรียกว่าทะลุด่านเราไปเลยครับ ซึ่ง
ขณะนี้โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งที่ 2 อยู่ในขั้นตอนของการทำงานของคณะทำงาน ร่างความตกลงร่วมกัน การก่อสร้าง และประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยฝั่งไทยทางอำเภออยู่ในขั้นตอนเจรจากับชาวบ้าน ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากโครงการนี้ แล้วก็เห็นแนวโน้มที่ดีนะคะ เพื่อให้โครงการสามารถเดินหน้าต่อไปได้ มีโอกาสสูงมากทีเดียวค่ะ ที่จะก่อสร้างแล้วเสร็จทันตามกำหนดคือในปี 2570
ปีใหม่ปรากฏว่าเรา ได้เจรจาไปเมื่อสักประมาณเดือนที่ผ่านมาประมาณเกือบเดือนแล้ว นะครับ ก็ยอดเน็ตๆก็คือ257,000 257,000นะครับ ก็ผมก็รายงานให้กับทางเลขาสปตได้รับทราบนะครับท่านก็บอกว่าถ้ายอดนี้เดี๋ยวท่านหาเองเลยนะครับ อันนี้เป็นความก้าวหน้านะครับ ก็ สรุปว่าเรื่องของ11รายนี้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเงินจ่ายปั๊บเขาก็พร้อมจะรื้อถอนทันทีนะครับ ไม่มีเงื่อนไขครับ
ด้านนายณัฐพงษ์ขันธหิรันรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศ เห็นว่าการอำนวยความสะดวกด้านการคมนาคม จะทำให้การเดินทางไปมาร่วมกันของสองชาติมีมากขึ้น รวมถึงลดเงื่อนไขของการกรอกใบตม.6 ที่เอื้อให้การไปมาหาสู่และทำการค้าสะดวกมากขึ้น พร้อมกับกระชับมิตรภาพไทยและมาเลเซียให้แน่นแฟ้นมากขึ้นด้วยค่ะ